สวัสดีค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าได้อะไรมา <laughs> มะม่วงจ้า ตั้งแต่ย้ายมาเยอรมันเพิ่งจะได้เจอนะคะ มะม่วงเปรี้ยว เผอิญว่าที่ทำงานมีปัญหานะคะ คือ เอกสาร เอกสารที่เราสมัครงาน มันมีปัญหา เขาทำหาย ก็เลยต้องไปเคลียร์นะคะ เพราะว่าเขาต้องส่งเอกสารไปที่เบอร์ลินเนาะวันนี้ เลยต้องเอาเอกสารชุดใหม่ไปให้เขา มาเลยจ้ะ ก็ไปเดิน ไปเจอเนี่ยค่ะ มะม่วงเปรี้ยว แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ซอยเลยจ้ะ ไม่ต้องรอ อืม อยากมานาน แต่มันไม่เปรี้ยวมากนะคะ แต่ก็แก้ขัดได้อยู่ มัน มันมีความหอม แต่มันไม่เปรี้ยวมากนะคะ มาพี่น้องมา ไผง่วงนอนยามนี่ กินก่อนไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยมักง่วงนอนตอน สี่โมงแลงเนาะ เข้างานหกโมงแลงนะคะ หกโมงครึ่งสตาร์ททำงานเนาะ มา อืม บอกว่ามันจากไทยนะคะ อืม กลิ่นมันเหมือนมะม่วงกะล่อนเลยค่ะ แต่ มันไม่ใช่เนาะ เปรี้ยว อืม สะใจมาก กระเด็น แล้วก็ได้มะม่วงสุกมาลูกหนึ่ง เป็นมะม่วงสุกจากปากีสถานนะคะ มะม่วงปากีสถานอร่อยนะคะทุกคน อร่อยกว่ามะม่วงที่นี่ มันหวานแบบ กินมันคือจังมะม่วงน้ำดอกไม้นี่แหมพี่น้อง คือจังมะม่วงสุกน้ำดอกไม้บ้านเฮาเนาะ หอม แล้วก็หวาน มันบ่มีเสียนนะ แบบมาหน่วยหนึ่ง อืม กินข้างนี้ไม่ได้เสียฟัน เดี๋ยวมาหน่วยหนึ่งให้ เอาไปให้สามีเนาะ เพิ่นมากินมะม่วงสุก ไปเจอ ร้านแขกนะคะ แต่ว่า เหมือนเขามีแบบว่า คือ เคยไปกินที่ มะม่วงเอ่อ ปากีสถาน ทำไมถึงรู้ว่ามันอร่อย มะม่วงสุกนะ เคยไปอยู่ดูไบนะคะทุกคน กินมะม่วงอ่ะ อาทิตย์หนึ่งน้ำหนักขึ้นสามโลจ้า มะม่วงสุก <laughs> มาอร่อยจริง บางทีเอามากินกับข้าวนะคะ ชอบแบบว่า ข้าวสวยร้อนๆมะม่วงบางทีก็ข้าวสวยร้อนๆกล้วย ผู้เฒ่าว่าข่อยเป็นแม่นางธรณีเพิ่นว่า ผู้เฒ่าอยู่บ้านนะคะ แม่นางธรณีมากินข้าวกับของหวานเพิ่นว่า <laughs> ผู้เฒ่าเนาะภาษาผู้เฒ่า อืมยั่วๆจ้าเห็นบ่ เสียดายบ่มีอันตอนปลาแดกเนาะ อืม มันพริกมีปลาร้า ผงนัว ข้าวคั่ว น้ำตาลหน่อย น้ำตาลน้อยเดียวนะคะ เพราะว่ามะม่วงมันไม่ได้เปรี้ยว มันไม่เปรี้ยวมากอ่ะ ใหญ่มาสามหน่วยด้วยพี่น้อง มันก็เริ่มเฮิมเอ่อ มันเฮิมหรือมันเหี่ยวกับบ่จัก ข่อยอยากมาดนละแม่เบิ่งเนี่ย อยากตั้งแต่อันยามหน้าม่วงหน้าของเปรี้ยวนั่นเนาะ ข่อยละน้ำลายแตกเห็นคลิป อืม สะใจ ได้พริกน่าจะเป็นพริกแดงจินดาไหมอ่ะ อืมพริกจินดาแหละหน่วยใหญ่ๆ ให้พี่เขาเจ้าซิมให้เบิ่ง <laughs> ว่ามันเป็ดบ่ แต่เขาบอกว่าเอามาจากไทย เป็นพริกไทยน่าจะเป็นพริกแดงจินดาน่าจะ เป็นพริกไทยที่ปลูกที่นี่หรือ ที่สเปนนะคะ มันอาจจะแมน สั่งมาจากไทยนะ สองลูกกินแป๊บเดียว เดินมาสามหน่วยเนาะพี่น้อง อร่อยซับซับซับเดินยำหนาสิแซ่บ มันไม่เปรี้ยวมากนะคะ นึกว่ามันจะเปรี้ยวปี๊ด จะเอามาทำข้าวคลุกกะปิ แต่มันก็ใช้แทนกันได้นะ มันมีความเปรี้ยวอยู่ แต่มันไม่เปรี้ยวไม่มากเนาะเดี๋ยวจะทำข้าวคลุกกะปินะคะ สะใจแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยข่อยเป็นเบอร์เบอร์มื้อนี้ข่อยขึ้นรถผิดฝั่ง ขึ้นรถเมล์ผิดฝั่ง พอรถเมล์ออกปุ๊บ นั่งสะดุ้งเอ้ย ทางนี้มันทางกลับบ้านเราเลย ทางแบบว่ารถมันมาอีกทางนึงอะนะพี่น้อง เราต้องข้ามไปนั่งอีกฝั่งนึงเนาะ ข่อยละเบอร์เบอร์มื้อนี้ หมดกาแฟไปสองแก้ว แก้วที่สามกำลังว่าสิอันสิชงกาแฟไอ้สิเปิดเครื่องกาแฟแล้วเปิดกาแฟทิ้งไว้แล้ว แล้วว่าสิอันทำความสะอาดบ้านเนาะ พี่เขาเจ้าโทรมาก่อน ข่อยก็ฟ้าวว่าซั่นสำนักงานใหญ่มันอยู่ที่เบอร์ลินนะคะทุกคน เขาก็เลยต้องแบบว่า ต้องส่งเอกสารให้ทัน เราจะได้รับตังค์สิ้นเดือนนี้เลยเนาะยังไงยังไม่เห็นเอกสารไปเสีย เรื่องของเรื่องมันเป็นพนักงานแบบว่า เป็นเลขาแต่ว่าเด็กฝึกงานนะคะเผอิญเลขาพักร้อน ให้เด็กฝึกงานมาแทน พูดถึงเอกสารสำคัญแบบนี้ไม่น่าจะทำหายนะ ไม่หลงเอาสิ่งของข่อยกับประจักษ์หมดเสียเลยข่อยกินแบบบ่รู้สึกเปรี้ยวเลยนะ แต่มันก็มีความเปรี้ยวอยู่นะเนื้อสุดท้ายแล้วก็เอามีดกันด้วยพี่น้องเก็บไว้ก็คือสิบ่คือ มัน มันเหลืองแล้วว่าว่าอยู่ทำไมมันไม่เปรี้ยวเนาะ แต่ว่ามันเหิมมันก็ไม่หอมนะคะ แต่ว่ามันเหิมมันกับว่าเหิมเนี่ยเม็ดมันยังอ่อนอยู่พี่น้อง มันจะเหี่ยวละ แต่มันก็มีความเปรี้ยวอยู่นะ ว่ามันเออโอ้ยมือเนาะ ว่ามันบ่เปรี้ยวมันก็เปรี้ยวอยู่เด้ออย่าเสียวมือเด้อพี่น้องคอยก็เสียวอยู่นี่ <laughs> มีดซื้อใหม่พร้อมได้นี่ มีดซื้อไหมบ่อยากเจิมเด้อ มาจ้ะ มาต่อกันเลย เห็นบ่พี่น้อง น้ำแจ่วนี่แหม่โอ้ยคอยไปเห็นอันหอมแดงไทยเนาะ ที่ซื้ออันมาเฮ็ดน้ำน้ำพริกอยู่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก่อนเพราะว่า มื้อนี้ข่อยบ่ได้เอาเงินสดไปเนาะ <laughs> บ่อยากซื้อหยังหลายซื้อของหลายเขาเจ้าพี่เขาเจ้าออกตังค์ให้ก่อน เพราะว่า เขาไม่รับบัตรนะคะ บางซุปเปอร์มันเป็นซุปเปอร์เล็กเขาก็ไม่รับบัตรนะคะทุกคน บางซุปเปอร์ก็รับแต่ต้องเป็นบัตร ของเยอรมันเท่านั้น ข่อยมีบัตรเยอรมันตัวเนาะข่อยไม่อยู่เยอรมัน สามีข่อย เวลาเราไปซื้อจ้ะ ยังแบบว่า ไปเดิน แล้วก็จะกินเบียร์ ก็จะไปซื้ออย่างเงี้ยซื้อเบียร์แต่บางร้านเขาก็รับบัตรนะ เขารับบัตรแต่เขาถามว่า บัตรของดอยบ่บัตรของดอยดอยหรือว่าบัตรยุโรปไหม <laughs> มีการมองหน้าเมีย แล้วก็ถามเมียว่า What you think <laughs> หน้าฉันมันมันเหมือนคนแขกเหรอนะ ก็เลยอืมเขาก็ถามตามมารยาทเนาะ เพื่อเราเป็นคนต่างชาติเนาะ ก็เลยว่า ก็จำไม่เมียคนไทยเนาะเขาก็เลยถามเหมือนทางใส่บัตรเมีย <laughs> ฟาดเรียบค่ะอร่อยมาก อืมมีความสุข เวลาได้กินอะไรที่ตัวเองชอบ และทำอะไรที่ตัวเองรักอะค่ะ มันจะมีความสุขแบบบอกไม่ถูก บอกไม่ถูกอะทุกคน อืม อืมคำนี้ก็เปรี้ยวแท้ หรือมันไปถึกตอมอีหยังมันหรือเปล่า อืม ถ้าเมนไม่มาก็จะคิดว่าตัวเองท้องนะคะทุกคน แต่ไม่ได้ท้องนะคะ คือมันอยากมานานแล้วอะ แล้วมะม่วงเปรี้ยวเป็นอะไรที่ชอบมาก อยากได้นำดอกไม้เด้พี่น้อง เอามายำแม่ ยำใส่ปูแม่ แต่ก่อนกินไม่เป็นนะคะ ปูสด ก็พยายามกินเนาะ หัดกิน แต่ก็ทำสะอาดๆเอา ก็เห็นอีปู เอเชีย กองละประมาณ ตอนนั้นมันเป็นแช่แข็งเนาะ อยากได้ปูสดๆไหมพี่น้อง บางทีกุ้งปูแช่แข็ง กุ้งแช่แข็ง เราก็ไม่อยากกินสดนะคะ เพราะว่า ยังเจ็บท้องนะ เพราะว่าเขาโมโหว่าเขาเอามาตั้งแต่มือใด จะให้สามีพาไปตลาดปลานะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมตลาดปลานะคะ เพราะว่ามันเปิดแล้ว มันเปิดให้เข้าแล้วเนาะ ตลาดปลาฮัมบวกนะคะ อืม เบิ่ง ไข่ตัวปลากินทั้งเม็ดพี่น้องเอ้ย อืม หมดแล้วอ่ะ ขี้แตกมันนี้ละค่อย น้องขออภัยนะคะ พูดภาษาพื้นบ้าน <laughs> อย่าว่าก่อยเด้อ ฟันมันไม่ไหวแล้วค่ะ มันเสียวฟัน เกลี้ยงค่ะ กินสั่งกับบ่เหลือกินเสือกับบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดนี่ผัวสิเลี้ยงไหวบ่นี่ ของกินก็มีแต่แนวแพงๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ จบกันเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็ลาโดยการสดแจวบ่ <laughs> คลิปนี้ก็ลาไปโดยการ แห่นเม็ดบักม่วงนะคะ เอาเป็นว่า จังใดก็ฝากไลค์ฝากแชร์นำแน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องถ้ามักก็ได้เดี๋ยวข่อยสิมากินให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆเนาะอันนี้คือมันเป็น ที่ข่อยอยากมาโดนแล้วคือบักม่วงนะคะ เหลือแต่บักขามพี่น้องข่อยเห็นอยู่บักขามแต่ว่า อ่า แต่ว่าบ่ทันได้บักขามนะมันมันหาซื้อง่ายอยู่นะมันตามอ่าช็อปอาเซีย ช็อปเอเชียนะคะ มันมันมันมีขายอยู่แต่ว่าบางร้านมันก็มีแบบว่ามะม่วงแต่บักม่วงมันแบบ มันบ่แม่นมะม่วงเปรี้ยวอะค่ะมันเป็นแบบ อันนี้ไปพ้อพอดีเนาะพี่น้องเอ้ยข่อยดีใจปานว่าได้ทอง <laughs> ได้ได้กินของที่มักเนาะ ก็เอาเป็นว่าจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้นำนะคะเด้อจังใดก็ อยู่เป็นหมู่เป็นแรงใจส่งกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้จบไปแล้วลากันไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า